นี่ี่เวลาโกไก่ค่ะเลือรายไก่ให้คางค่ะโกเก๋โกไก่โผไอยู่ใน้าวโผลวดของเราโคไก่เข้านะขัคุณิค่ะพูมาค้างคงฝานอนอยู่ไกลก่้า

โอ้โหตบมือเยสวัสดีค่ะด้วยบายบายขอบคุณค่ะ